สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผม รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดด้วยนะครับ ทานข้าวอาจารย์เดียวครับ วันนี้จานเดียว อ้อมหมู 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 แนวใส่ข้าวของข่อยเป็นติ๊บแบบใหญ่ คันบ่ใส่สิก็บ่ได้สิ มันเย็นครับ ข้าวมันสิเย็น อันนี้พอดีเลยแม่ แว่นตา
ก็พอดีพอ
ระยะส่ำนี่ เห็นบ่ เบิ่งหน้าแม่ แจ่มแจ๊บ นี่ก็แจ่มแจ๊บ นี่ อันนี้ลายแล้ว เขาเอาใส่ส่ำนี่พอดีเลย เป็น 2.9 3 พอดีเลย นี่จังหวะพอ ปล่อยนะ พอซื้อแว่นตาไป เอาส่ำนี่พอเบิ่ง เอาส่ำนี่ชัดก็โอเคแล้วนะ เขาเป็นงานเขาเนี่ย เขายังวะ
ก็เขาของเก่าเจ้าของใส่แว่นตา
อ๋อ เขาเป็นงานเขาอยากมา
เจ้าของใส่แว่นเนาะ
เอ้ย สวยเลย ลืมนะ
ใส่ยางก็ได้เด้อ รุ่นนี้เนาะ
เอาละ ต้องเลยยุบออกกันง่ายเลย ใครจะไปใส่มั่วนะมันหน่อย
พ่อมักใส่แว่นมัวนะ เวลาเฮ็ดงานก็เอาแว่นดีมาใส่ค่ะ อันนี้ไว้ใส่ไปสังคม มันใหม่ ตัวเก่าแล้วก็ไว้ใส่เฮ็ดงานจังซี้นะ
เลยนะ ถอดแยกต่างหากเด้ เพราะมันสองอันในตัว นี่พ่อใส่กับใส่ ใส่คอม มันคือกันซื่อเด้ แล้วคืออันเนี่ย ตัวบ่ชัดเนี่ยคือใช้งาน ตัวชัดก็ใช้คอม ตัวนี้เราพอใช้ตัวนี้เป็นคอม พอจะชัดเลย ชัดกว่าตัวนั้น
ใส่ไปเขียนหนังสือราชการ ใส่ไปหั่นไปนี่ได้นะ ตัวแม่ซื้อมาใหม่บ่ชัดปานใดอะ บ่เท่าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นเก่านะ ตอนเฮาใส่หม้อ เฮาบ่แยก มันหน้าปัดมันหลายเนาะ
พัง พังพร้อมเนาะ เพราะว่าของพ่อพังพร้อมนะ เหมือนพ่อใส่มื้อเดียวเนาะ เดี๋ยวปลามื้อนั้น ผ่าออก ครับผม แซ่บผัก
หวานผัก
ที่ย้าย เห็นไหม
ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน
เพราะว่าบอกมันจะ นอนช่วงเพิ่มปลูกแล้วเขาปลูกยากนะครับ ตอนช่วงของยายอยู่ อ่ะ กระแตมันหลาย ข้าวโพดนี่บ่ต้องเก็บหรอก <laughs> เนาะ มันหลาย กระแตนกเนาะ อยู่วัด
อยู่ทุ่งก็ยับลงไปก็ปลูกยากคือกัน มันลงไปฮอดนะ
ไปฮอดก็ยังไคกว่ามันน้อย กำแพงวัดอยู่ด้วยเนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นย้านลิงเดี๋ยวนี้
โอ้ย พ่อก็ย้านเลย แถวโอ้ย เนาะ ว่าแล้วอีพ่อ พ่อก็ย้านเนาะ พ่อคือ มันฉลาดตอนนี้
ย้านมันลอยเข้ามาเฮ็ด
มันคือคนนี่ได้ลิง ความคิดมัน
เราโมโหอยู่ยามมื้อเช้ามา มันมักมาแกล้งหมาเรา
อ๋อ พ่อก็ย้านพ่อ อะไรลิง สัตว์ตัวอื่นน่ะ ไม่ว่าความคิดมัน มันสมองคือสัตว์เด้เนาะ คือมันคนน้อยๆ นะ มันคือคนเนี่ย ลิง มันบ่คือสัตว์เด้ลิง แต่ว่าคนน้อยๆ ลองดึกไม้ใส่แม่ มันก็คือ เนาะ
บ่ ลิงน่ะ เฮาบ่เฮ็ดมัน มันก็เฮ็ดเฮาคือเก่า
อ้าว ฉลาดบ่ฉลาด มันแกล้งเฮาก็ได้คือมื้อน่ะ สัตว์เฮ็ดหยังมันก็เอาไปหมด เอาไปหากิน เฮ้ย หากินไปไข่โลดเนาะ จับปั๊บ พุ่นเฮ็ดหล่อเฮา แล่นเพิ่นก็ไปแล้วเนาะ หากินต้องเอาไปแล้วก็ซอกกินแล้วก็หนีแล้ว เออ ไปย้วนไปย้วนย้วนเขาคนนั้นคนใหม่ พูดอ่ะมันเห็น สั่ง เก่งเลยลิงฉลาดแท้ มันภาษาทั่วไปเด้ ใครอะอ๋อ
ข้าวหอมข้าวหอม
เยอะๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหา เดี๋ยวอีก
เอาแกงผักมันนี้คือแซ่บ
มันอยากมันจะอาการนะ
เบิดแต่อาการเด้
เออจังหวะอาการนะกินข้าวกินน้ำจังเลย อ้าว สี่เอ้ยสี่อะไร อืม
อีหยัง ยาริดสีดวง ขวดเปล่า บ่ได้เก็บออกไปข้างนอก ฮะ
กินข้าวแล้วกินยา กินยาแล้วกินข้าว โอ้ย กินข้าวแล้วกินยาเนาะ คนเฮานี่ก็ได้ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอดด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
เมื่อคืนนี้ก็